บอลของอนุบาลอะไรเนี่ย อนุบาลหนึ่งเหรอ ฮะ อนุบาลหนึ่ง อ่า
อ่ะชุดนี้นะคะ ชุดพริกขี้หนูนะคะ อ่ะพร้อมแล้วยังคะ
ดูที่ว่าจะเผ็ดจริงไหม
อ่ะสวัสดีค่ะพริกขี้หนู
รู้สึกคนถ่ายรูปจะเต้นตามนะคะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
ใส่แรงๆลูกใส่แรงๆลูก
หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู
คุณแม่ที่ที่ยืนถ่ายรูปนะนั่งยองๆหน่อยได้ไหมคะว่าข้างหลังเขามองไม่เห็นค่ะ
ขอ อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
ข้างหลังมองไม่เห็นค่ะ
แม่พริกขี้หนู ยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
อ้าวท่าเด็ดท่าเด็ดท่าเด็ด อ้าวใส่แรงๆลูกใส่แรงๆค่ะ อ่ายิ่งใส่แรงมากเท่าไหร่พวงมาลัยก็ยิ่งเยอะนะคะ คุณแม่น้ำฝนขอสักสิบพวงนะคะ
จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
แม่ใจได้สิบพวงนะคะอย่าลืม
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน
อ่าคุณพ่อคุณแม่กับขวัญข้าวนะคะอย่าลืมสิบพวง
เราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
แม่ก็หัวเบายี่สิบพวงค่ะ
ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
แม่จี
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษา เคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
สวัสดีค่ะอ่ะ มารับพวงมาลัยน้ำใจคุณแม่ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เอาเอาถือดีๆอ่าชุดนี้แจ๋วมากเลยยี่สิบพวงเลยนะคะต่อคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่
อ่าชุดนี้นะคะพริกขี้หนูสิบเม็ดนะคะเผ็ดมากๆเลยนะคะ
อ่า
พอบอกเม็ดเดียวหัวเราะกันใหญ่เลยต้องบอกสิบเม็ดนะคะอ่าขอเชิญมอบพวงมาลัยเลยนะคะชุดนี้น้องๆนะคะอนุบาลหนึ่งตั้งใจมากเขาชอบมากเลยนะคะเขาบอกเรียกพริกขี้หนูนี่หัวเราะกันทั้งห้องเลยนะคะเม็ดสีแดงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดง Chicken Dance นะคะ Chicken Dance ของระดับอนุบาลปี ที่หนึ่งกับอนุบาลปีที่สองนะคะรวมกันนะคะ